เข้าใจหรือเปล่า อ่ะสวัสดีสวยๆสวัสดีดี ดีดีอย่าโลภ นั่งลงรอ ค่อยๆกินด้วย ช้าช้าช้า ช้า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  น่ะ สวัสดี ไม่จะไปไหนเกาะตรงเนี้ยสวัสดีสวยๆโอ้โห เกาะโอ๊ะพอลงไปไม่ปีนไม่ปีน เดี๋ยวเหอะ ไปดูปากเขาใกล้ๆเดี๋ยวป๋า ถ่ายข้างหลังหยุดรอหยุด รอ รอก่อน ใจเย็นๆยังหยุด นะ อันนี้นะหดนะหดนะ
พูดเลย
อุ้ย เนี่ยก็รีบก็กระเด็นกระดอนเนี่ยพอยังนั่งดีๆอีกทีนึงแม่จะกินกาแฟแล้ว หยุดช้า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 ๆรอ รอ
ก็ได้
ก็รอได้แต่แบบเป็นอย่างเงี้ยรออีก
แล้ว
อ่ะไปแม่จะกินกาแฟแล้วโอเคเก่งมาก พอเก็บ ตัวอยู่นี่อาหารไว้นั่นก่อนอาหารไปข้างล่างแม่เอาขึ้นห้องไป ไปไหนเอาไปอวดใครไม่ต้องอวดปู่ลูกปู่นอนมามาขึ้นบ้านกันขึ้นบ้านเราหนีฝุ่นอีกแล้วไปไปเร็วๆไปมาขึ้นบ้านเร็วๆแม่ ไม่ต้องอวดปู่หลับลูก ไปไปไปป้า เขาอะไรมาอวดป้าเนี่ย ไปส่งเขาขึ้นบ้านหน่อยเห็นไหม โอ้ย เอามาอวดนะมา ไปขึ้นบ้านขึ้นบ้านป้าไปส่งไป ต้องอวดปู่ลูกปู่หลับปู่หลับ ไป มาเอาขึ้นบ้านขึ้นบ้านไปโอ้ยต้องอวด อ่ะไปตามป้าไปนี่มานี่มานี่มานี่
ไปเลย
อ่ะไปเล่นข้างบนลูกมีแต่ฝุ่นไป
ไปบนไป
ตามไปอ่ะแม่ไปอ่ะไปแล้วแล้ว
ไปเร็ว
อ่ะแม่ไปแล้วนะ
มา
ไป ค่อยๆไปนะค่อยๆไปนะ ไปแม่ตามไปข้างล่างมีแต่ฝุ่นลูกไปเล่นในห้องไปเล่นในห้อง ของป้าแอลส่งมาให้
เหรอ ไปของไปแล้วเหรอขอได้ป่ะขอได้ป่ะ
ไป
ไหม
ทำนะ <laughs> มานี่มานี่เอาไป
ช่วยดึงช่วยดึงไหมช่วยดึงไหม
เอาไป ไม่ <laughs> ไปนี่ห้องนี้ห้องนี้เอาเชิญ เอา
ไหนมา
เหม็นกลิ่นพรมนิดนึง อ่ะไหนอวดเปิดไฟหน่อย
ช่วยดึงช่วยดึง
อ่ะ ยังไม่ได้เช็ดตัวแล้วขึ้นพื้นขึ้นที่นอน
จริงเหรอ
อ่ะเดี๋ยวแม่จะปูผ้ายางก่อนด้วยอ่ะงั้นดึงไปก่อนนะ ดึงไปก่อนพอย่างแม่เช็ดตัวขี้ฝุ่นทั้งนั้น ฮะ
มาเช็ดตัว
เช็ดตัวนะไปป้าก็ลงไปดูปู่นั่นแหละแค่นั้นนะเช็ดตัวก่อน มาเช็ดตัวก่อนพาเพลิน เชื่อฟังมาก เนี่ยกี่โมงแล้ว แล้วทำไมต้องไปนั่งทับป้าเขาอย่างนั้นเอียงเอียงหน้าฟัง ฮะ ทำไมต้องไปนั่งทับป้าอย่างนั้น ฮะ ไปรังแกเขาเดี๋ยวเขาก็ไม่ทำข้าวให้กินหรอกเที่ยงเท่าไหร่เนี่ยเที่ยง18 นาที กินข้าวเปล่าพาเพลิน กินไหมข้าวอ่ะ เออกินเปล่า
โอ๊ต
ข้าวเที่ยงแล้วนะกินไหม
โอ๊ต
ทำยังไง ยังไง
กิน ข้าวไม่ต้องกินแล้ว
เออไม่ต้องกินหรอก เหลือวันละมื้อพอ เหลือวันละมื้อพอ จะกินนะเปล่าข้าว
กินเออ
เออ
เอเลกัด
เกเรกัดป้ากัดจมูกเขาแล้วน่ะ กินไหมข้าวอ่ะ กินนะเปล่ากินแล้วทำยังไงทำหน้าเอียงไปเอียงมาทำยังไงจะกินข้าวทำยังไง ไปบอกป้าเลยจะกินข้าวอ่ะไป กินเปล่าเอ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 า ไปกินข้าวเปล่ากินไหมกินแล้วทำยังไง
เอาเปล่า
ไปกินข้าวไปบอกป้าไปบอกป้าไปบอกป้าไปรักป้าไม่ใช่ถีบไม่ใช่นั่นอย่างนั้น โอ้ยนั่นน่ะไม่ละโอ้ย
โอ้ย
นั่นไงอดโอเคอดข้าว อดข้าว
ข้าว
แม่ฟันธงเองเกเรอด
อืม โอ้ย
ดูนั่นเออดี ดีอดอดอด
โอ๊ย
เล่นเหมือนลูกชายเลยแท้เป็นลูกสาว
พอแล้วเก็บ
พาเพลิน
เดี๋ยวอดข้าวนะเดี๋ยวไม่กินนะ
หยุดไหม
อ๋อ
หยุดไหม พอนะไป